สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ อ่าข่าวด่วนอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ มาอัปเดต อาอาการของน้องนาริตาครับพี่น้องนะครับ หลังจากบอสบิ๊กนะครับก็พาลูกนะครับไปเอ็กซเรย์นะครับ แล้วก็ไปตรวจ ในส่วนของโพรงจมูกครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับผลออกมาแล้วครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กก็บอกว่าโพสต์แบบซี่นะครับหมอให้ผ่าตัดสันพี่น้องนะครับ แล้วก็โพสต์ว่านาริตะนอนหายใจติดขัด กลดังนะครับหายใจทางปากตลอดเวลาเลยพาลูกมาเอ็กซเรย์นะครับ ก็คือว่าต่อมอะดีนอยด์โตนะครับ ทอนซิลโตนะครับหมอให้ผ่าตัดสันพี่น้องป๊าดพี่น้องนะครับผลก็ออกมาแล้วก็คือว่าน้องเนี่ยต้องได้ผ่าตัดด่วนครับพี่น้องนะครับนั่นแหละครับหลังจากที่บอสบิ๊กโพสต์อัปเดตอาการนะครับหลังจาก ไปตรวจมาครับ เอฟ ซี นะครับ ก็แห่เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับบางคนบางท่านก็ ชื่นชมในส่วนของบอสบิ๊กนะครับที่ใส่ใจนะครับพาลูกไปตรวจนะครับจนหมอเนี่ยให้ผ่าตัดครับพี่น้องนะครับ หลายคนก็บอกว่าหายไวๆเด้อนะครับอีกคนนึงก็บอกว่า เด็กเนี่ยเป็นเยอะนะครับผ่าตัดแล้วก็หาย ดีแล้วที่พ่อพาไปหาหมอสันพี่น้องนะครับส่วนคนนี้ก็บอกว่าเราก็ว่าแล้วน้องเนี่ย เป็นต่อมอะดีนอยด์โตแต่ผ่า แล้วก็หายใจโล่งนะครับอีกคนนึงก็บอกว่าลูกคอยก็เป็นพอผ่าตัดแล้วก็ หายปกติสันพี่น้องนะครับส่วนท่านนี้ก็บอกว่า เรางงมากนะครับทางนั่นเขาเลี้ยงเขาไม่สังเกตหลานบ้างหรอพ่อบิ๊กเป็นคนสุดยอด พ่อสังเกตดีจริงๆนะครับพี่น้องนะครับอีกคนนึงก็บอกว่าใช่นะครับหลานอยู่ตรงนั้นแล้วป้านะครับแม่เนี่ยไม่สังเกตลูกเลยหรอนะครับพี่น้องนะครับหลายคนก็สงสงสัยนะครับว่าทำไมถึงปล่อย ให้ลูก หายใจแบบนี้นะครับพี่น้องนะครับอีกคนนึงก็บอกว่า บอสบิ๊กใส่ใจทุกอย่างนะครับอีกท่านนึงก็บอกว่าหายไวๆเด้อนะครับท่านนี้ก็บอกว่า ว่าจะเม้นบอกบิ๊กเรื่องต่อมอะดีนอยด์อยู่นะครับเพราะมีลูกเพื่อนเคยเป็นนะครับและรักษาหายแล้วแต่เชื่อว่ายังไงบิ๊กต้องพาน้องมาเช็คแน่นอนเดี๋ยวก็หายนะนาริตะคนเก่งนะครับป๊าดพี่น้องนะครับส่วนคนนี้บอกว่าคนที่เลี้ยงน้องไม่สังเกตหลานเลยบอกนะครับพี่น้องหายไปไว้เด้อนะครับอีกคนนึงก็บอกว่าตอนแรกคิดว่าน้องเป็นภูมิแพ้เห็นน้องหายใจไม่ค่อยสะดวกสันพี่น้องนะครับแม่นครับหลายคนหลายท่าน เอฟ ซี ก็สังเกตว่าอาจจะเป็นภูมิแพ้แพ้อากาศ ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ แต่ว่าบ่แม่นครับพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าผ่าตัดแล้วก็หายนะครับ เพราะว่าหลานๆที่บ้านก็เป็นซั่นพี่น้องอ๋อครับพี่น้องเอาน่าสิแม่นครับพี่น้องผ่าตัดแล้วอาจสิหายนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าไม่ปล่อยผ่านลูกคือดวงใจของพ่อนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ ส่วนท่านนี้นะครับก็บอกว่าขวัญเอ้ยขวัญมา ลูกเอ้ยนะครับ ลูกคือดวงใจของพ่อนะครับ หายไวๆเด้ออีหลานะครับป๊าดพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นก็ใส่ใจรายละเอียดต่างๆอีหลีครับพี่น้องชอบสังเกตจริงๆครับพี่น้องนะครับอ่านั่นแหละครับรอเบิ่งครับว่าจะผ่าตัดได้วันไหนนะครับ แล้วจะ อ่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตความคืบหน้าเดี๋ยวมาฝากอีกรอบนึง ส่วนคลิปนี้ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึงคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ